ข้อสอบครูผู้ช่วยนะครับบอกว่ามีไก่ นะครับ ไก่ มีนกครับมีนก มีหมูครับ แล้วก็มีวัวนะครับ มีวัว และโจทย์บอกว่ามีอย่างละเท่าเท่ากัน ทีนี้โจทย์บอกว่านะครับถ้านับขารวมได้84ขา ผมนับก่อนนะครับไก่มีกี่ขาครับ2ขานก2ขาหมู4ขาวัว4ขาตรงนี้นับขาให้ถูกนะครับถ้านับขาไม่ถูกนี่สบายนะครับโอเค ถ้าสมมุติว่ามีอย่างละตัวสมมุติมีอย่างละตัวเลยมันมีกี่ขาครับ2 4 8 12แสดงว่ามีทั้งหมด12ขา ทีนี้อยู่ดีๆไม่รู้แหละว่ามันมีกี่ตัวเอามาคูณกันแล้วได้84นะครับ เอา12ไปหารครับ12หาร12อะไรครับ12 7เป็น84นะครับ12ไปหาร วงเล็บนะครับวงเล็บเป็นตัวแปร84หารด้วย12ตัดกันครับ12 1เป็น12 12 7แสดงว่า มีอย่างละกี่ตัวครับอย่างละ7ตัวนั่นเองนะครับตอบเลยไหมครับตอบขอไข่เลยไหม อย่าเพิ่งตอบนะครับโจทย์ไม่ได้ถามแบบนั้นนะครับโจทย์ถามว่าไก่กับวัวรวมกันนะครับ ไก่7ตัววัว7ตัวคำตอบคือ14ตัวครับ